คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่ลุงของเจ้าของเรื่อง ซึ่งมีอาการเป็นผู้ป่วยทางจิต ได้ซื้อบ้านแล้วย้ายออกไปอาศัยอยู่ตัวคนเดียว แต่แล้วจู่ๆวันหนึ่งก็มีสายเรียกเข้าจากทางตำรวจ ที่โทรมาแจ้งให้ญาติเข้าไปชี้ศพของลุง ซึ่งวันนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้เจ้าของเรื่องเห็นผีมาจนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้มันยังมีเหตุการณ์อีกมากมาย ที่เรียกได้ว่าครอบครัวของเธอต้องทนหลอนกันเป็นปีๆเลยล่ะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า วันชี้ศพ ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับเรื่องราวหลอนๆของคุณที ซึ่งเขาได้ถ่ายทอดเอาไว้ในรายการ The Ghost Radio เมื่อปีพ.ศ. 2565 ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไป ให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ โดยที่เรื่องราวดังกล่าวเนี่ย มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลุงของคุณทีนะครับ และถ้าหากท่านใดที่ยังไม่เคยฟังต้นฉบับแล้วก็ ผมจะทำการแปะลิงก์เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปให้อีกเหมือนเดิมนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว โดยคุณทีบอกว่าที่บ้านของเธอจะเป็นครอบครัวใหญ่ที่อาศัยอยู่ด้วยกัน และสมาชิกในบ้านทั้งหมดก็จะมี 8 คน หนึ่งในสมาชิกภายในบ้านก็จะมีคุณลุง ที่มีรูปร่างสูงใหญ่และเป็นผู้ป่วยทางจิต โดยลุงของคุณทีจะมีชื่อว่าลุงชัยนะครับ คุณทีบอกว่าตั้งแต่เธอจำความได้ เธอก็มักจะได้ยินเสียงของลุงชัยตะโกนด่าคุณยาย ซึ่งมีศักดิ์เป็นแม่ของลุงชัยนั่นเอง โดยลุงชัยแกก็จะตะโกนด่าประมาณว่าทำไมมึงไม่เอาข้าวมาให้กูกิน บางทีก็จะมีการลงไม้ลงมือ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่ารุนแรงอะไรมาก จนบางครั้งแม่ของคุณทีก็ต้องเข้าไปแยกทั้งสองออก แต่ลุงชัยก็มักจะด่าคุณแม่กลับมา ว่าถ้ามึงยังมายุ่งอีก กูจะกระทืบลูกมึง ซึ่งตอนที่เห็นเหตุการณ์พวกนี้คุณทีก็ยังเด็กมากๆนะครับ พอคุณทีอายุได้ประมาณ10 ขวบ แม่ของคุณทีก็รู้ว่าอาการป่วยของลุงชัยคงจะไม่ดีขึ้นเป็นแน่ คุณแม่จึงเกิดความคิดที่จะพาลูกๆของท่าน คุณตาและคุณยายย้ายออกมาอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง โดยช่วงแรกคุณแม่ก็พาลูกๆไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ก่อน แล้วกลับมาขอร้องให้คุณตากับคุณยายย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ด้วยกันกับคุณแม่ พร้อมทั้งรับปากว่าเดี๋ยวแม่จะเป็นคนเลี้ยงดูเอง แต่คุณยายท่านก็ยืนยันเสียงแข็งว่าไม่ไป เพราะท่านเป็นห่วงลุงชัยมากๆ ไม่สามารถทำใจทิ้งลุงชัยได้เลย เพราะคุณย่ารู้เต็มอกว่าลุงชัยเป็นผู้ป่วยทางจิต ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ จนสุดท้ายคุณแม่ก็จำใจต้องปล่อยให้ตากับยายอาศัยอยู่ที่บ้านหลังเก่านั่นต่อไป เวลาผ่านไปประมาณ5 ปี จู่ๆวันหนึ่งคุณยายก็โทรเข้ามาหาคุณแม่ โดยบอกว่าลุงชัยย้ายออกจากบ้านไปแล้วนะ มันเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง แล้วมันก็ไปซื้อตึกแถวอยู่แถวๆนี้แหละ ช่วยไปดูให้หน่อยได้ไหม ว่ามันมีชีวิตการเป็นอยู่ยังไงบ้าง อยู่คนเดียวได้หรือเปล่า ซึ่งคุณแม่ก็รับปากกับยายไปนะครับ ก่อนที่จะพาคุณทีไปเดินถามหาลุงชัย ในย่านที่คุณยายบอกกับคุณแม่เอาไว้ ในตอนนั้นคุณแม่ก็รู้แค่ว่าอยู่ที่ซอยไหน แต่ไม่รู้ว่าลุงชัยอยู่บ้านหลังไหนกันแน่ พอเดินถามไปถามมากับคนในหมู่บ้านแห่งนั้น ว่าพอจะเห็นคนที่รูปร่างลักษณะประมาณนี้หรือเปล่า ชาวบ้านก็พากันตอบว่าไอ้นี่มันเป็นตัวปัญหา ใครไปจอดรถอยู่ที่หน้าบ้านของมันนิดเดียว มันก็เดินออกมากรีดรถของเขาเป็นรอยไปหมด หรือถ้าใครมายืนคุยกันอยู่ที่หน้าบ้านของมัน มันก็ไปยืนตะคอกไล่ให้เขาออกไปที่อื่น แล้วภายในบ้านที่มีลักษณะเป็นตึก3ชั้นเนี่ย ก็เต็มไปด้วยขยะเหม็นเน่าไปหมด เมื่อได้ยินดังนั้น สองแม่ลูกก็พากันไปส่องดูบ้านของลุงชัย ตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน ก่อนที่จะพบว่าบริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้าน มันเต็มไปด้วยขยะตามที่ชาวบ้านเขาบอกเอาไว้จริงๆ แต่ในตอนนั้นทั้งคู่ก็ไม่เห็นว่าลุงชัยจะอยู่ข้างในนั้น คุณแม่จึงทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ที่ร้านค้าแถวบ้านลุงชัย เพื่อถ้าลุงชัยมีปัญหาอะไร ก็จะได้โทรเข้ามาหาคุณแม่ และในเมื่อลุงชัยย้ายออกมาอยู่ข้างนอกบ้านแล้ว คุณแม่จึงตัดสินใจไปรับตากับยายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ด้วยกัน หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวผ่านไปประมาณ1 ปี อยู่ดีๆคุณแม่ก็ได้รับสายจากทางตำรวจ ว่าตอนนี้ลุงชัยถูกจับกุมตัวเอาไว้อยู่ เนื่องจากลุงแกเอาปืนออกมาขู่ชาวบ้าน ยังไงก็ให้ญาติมารับตัวกลับไปด้วย ซึ่งหลังจากที่พูดสายเสร็จ คุณแม่ก็รีบบึ่งรถไปในทันทีเลยนะครับ พอไปถึงก็เห็นว่ามีตำรวจ3นาย ที่กำลังช่วยกันจับกุมตัวลุงชัยอยู่ ส่วนปืนที่ลุงชัยใช้ก็เป็นปืนอัดลม แม่จึงนำตัวลุงชัยไปส่งให้โรงพยาบาลจิตเวช จนกระทั่งรักษาตัวได้ประมาณ6 เดือน ทางโรงพยาบาลก็ได้โทรมาแจ้งกับคุณแม่ ว่าตอนนี้ได้ปล่อยตัวลุงชัยกลับไปอยู่ที่บ้านของแกแล้ว และหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ติดต่อกับลุงชัยอีกเลย วันเวลาผ่านไปประมาณ5ปี ในช่วงนั้นก็มีเหตุการณ์ที่คุณยายล้มแล้วต้องเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ก่อนที่จะได้ทราบว่าคุณยายหลังหัก และไม่สามารถเข้ารับการผ่าตัดได้ เนื่องจากตัวคุณยายในตอนนั้นอายุมากแล้ว และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นจึงส่งผลให้คุณยายกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปโดยปริยาย หลังจากที่คุณยายกลับมานอนรักษาตัวต่อที่บ้านอีกประมาณ1อาทิตย์ จู่ๆวันหนึ่งคุณยายก็ตะโกนขึ้นมาเสียงดัง ว่าไอ้ชัยมาหาไอ้ชัยมาหาทั้งๆที่ตอนนั้นลุงชัยแกก็ไม่ได้มาที่บ้านนะครับ คุณแม่จึงได้เข้าไปปลอบใจคุณยายแล้วบอกให้ยายใจเย็นๆ ก่อนที่จะคิดว่าอาการดังกล่าวเนี่ยคงจะเกิดจากความผูกพันที่คุณยายมีต่อลุงชัยซึ่งวันนั้นคุณทีก็จำได้แม่นเลยนะครับว่ามันเป็นวันที่ 29 พฤษภาคม ที่มีสายจากตำรวจโทรเข้ามาแจ้งคุณแม่ว่าทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีกลิ่นเหม็นเน่า ลอยโชยออกมาจากตึกแถวที่ลุงชัยอาศัยอยู่ ทั้งคุณทีและคุณแม่จึงรีบบึงรถไปยังบ้านของลุงชัย และเมื่อไปถึงก็ได้พบว่าตำรวจทุบกุญแจเข้าไปแล้วโดยมีรถกู้ภัยจอดอยู่ใกล้ๆแถวนั้นและมีชาวบ้านยืนมุงดูรอบๆบริเวณดังกล่าวเต็มไปหมด สองแม่ลูกเดินเข้าไปแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นญาติของลุงชัย ก่อนที่จะยืนรอดูอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน ซึ่งตอนนั้นกลิ่นเหม็นเน่าที่อยู่ภายในบ้านมันก็โชยออกมาปะทะเข้ากับจมูกแรงมากๆจนกระทั่งช่วงที่ตำรวจขึ้นไปสำรวจที่ชั้นบน เจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งก็ส่งเสียงตะโกนลงมาว่าเจอศพอยู่ที่ชั้น3ก่อนที่ตำรวจท่านหนึ่งจะเดินลงมาคุยกับคุณทีและคุณแม่แล้วก็ขอให้ใครคนใดคนหนึ่งขึ้นไปชี้ศพ พร้อมกับให้เข้าไปหาเอกสารยืนยันตัวผู้ตายมาด้วยเพราะในบ้านลุงชัยนั้นเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล สองแม่ลูกจำเป็นต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ โดยคุณทีก็จะเป็นคนขึ้นไปชี้ศพส่วนคุณแม่จะกลับบ้านไปตามหาเอกสารเพื่อนำมายืนยันตัวลุงชัย ซึ่งในตอนนั้นตำรวจก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่ง เดินนำคุณทีขึ้นไปบนบ้านของลุงชัยนะครับ และด้วยความที่ภายในบ้านมันมืดมากๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องใช้ไฟฉายในการส่องนำทาง และหลังจากที่เดินเข้าไปภายในบ้านคุณทีก็สังเกตเห็นว่าตั้งแต่บันไดบ้านชั้นหนึ่งเนี่ยมันมีคราบน้ำเหลืองที่ไหลลงมาจนถึงขั้นแรกของบันไดเลยก็ว่าได้ ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆจูงมือคุณทีพร้อมกับถือไฟฉายเดินนำขึ้นไป และเมื่อไปถึงที่ชั้นสองกลิ่นเหม็นของขยะก็แปลเปลี่ยนเป็นกลิ่นเหม็นเน่าของศพแทน เจ้าหน้าที่พาเธอเดินมุ่งหน้าขึ้นไปยังชั้น3ต่อซึ่งลักษณะของอาคารพาณิชย์ที่เกิดเหตุภายในเรื่อง มันจะมีระแนงไม้ที่เป็นราวกั้นบันได และในจังหวะที่คุณทีเดินขึ้นบันไดไป มันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าหน้าที่พลิกศพพอดีจึงทำให้น้ำเหลืองจากศพกระเด็นมาโดนใบหน้าคุณทีผ่านทางช่องระแนงไม้จนเรียกได้ว่าเปื้อนตั้งแต่หัวจรดเท้า โดยความที่คุณทีเป็นคนที่จิตแข็งพอสมควรเธอจึงไม่ได้อะไรมากกับเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ เนื่องจากคุณยายสอนให้เธอนั่งสมาธิ แล้วเพ่งไปที่อสุภเธอจึงรู้สึกชินกับมัน และเมื่อคุณทีตามเจ้าหน้าที่ขึ้นไปถึงชั้น3เธอก็ได้เห็นเข้ากับศพของผู้ชายร่างใหญ่อยู่ตรงระแนงไม้ก่อนที่จะยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่ไปว่าเป็นศพของลุงชัยจริงๆในตอนนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็แจ้งกับคุณทีนะครับว่าไม่สามารถที่จะห่อศพแบบผ้าดิบได้คงต้องให้คนหาถุงดำมาพันศพแทน ก่อนที่จะถามกับคุณทีว่าเธอเคยมาที่นี่หรือเปล่า พอจะทราบบ้างไหมว่าเอกสารของผู้ตายอยู่ตรงไหน ซึ่งคุณทีเธอก็ตอบไปตามตรงนะครับว่าเธอไม่รู้อะไรกับที่นี่เลย หลังจากนั้นเธอก็ยืนมองศพลุงชัยอยู่สักพัก ก่อนที่จะนึกขึ้นในใจว่าลุง มันไม่มีใครจะมาทำเรื่องพวกนี้แทนแล้วนะ เรามีกันแค่นี้ถ้าลุงอยากไปดีๆต้องทำให้หนูรู้นะว่าเอกสารเก็บเอาไว้ที่ตรงไหน คุณทีบอกว่าจุดที่เธอยืนอยู่ในตอนนั้นมันเต็มไปด้วยขยะวางเกลื่อนไปหมดแต่แล้วจู่ๆมันก็มีวัตถุบางอย่างวูบไหวผ่านลงไปยังชั้นสอง พอคุณทีเห็นแบบนั้นเธอจึงตัดสินใจวิ่งตามลงไปดู ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็วิ่งตามเธอลงมานะครับ พร้อมกับตะโกนเตือนเธอว่าอย่าวิ่งเพราะกลัวว่าคุณทีจะล้มแล้วบาดเจ็บไปอีกคน พอวิ่งลงมาถึงชั้นสองได้เธอก็สังเกตเห็นว่ามีเงาปริศนาพุ่งไปอยู่ที่มุมห้อง คุณทีจึงยืมไฟฉายจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย แล้วฉายส่องไปยังจุดที่เห็นเข้ากับเงาปริศนาก่อนที่จะเดินตามเข้าไปในลำดับต่อมาแล้วก็ได้เห็นเข้ากับตู้เย็นเก่าๆตู้หนึ่ง พอเปิดออกก็พบว่าข้างในนั้นมีบัตรประชาชนของลุงชัยพร้อมกับเงินสดจำนวน 5,000 บาทวางอยู่ซึ่งบัตรประชาชนของลุงชัยมันก็สามารถนำไปใช้ดำเนินการเรื่องการตายได้ต่อส่วนเงิน 5,000 ที่ว่าก็เพียงพอสำหรับใช้เป็นค่าโลงใส่ร่างลุงชัยไปในวันนั้นพอดี ในตอนนั้นคุณทีก็ยืนมองชั้นสองไปรอบบริเวณเลยนะครับ พร้อมกับคิดในใจว่าคงจะเป็นกรรมของลุงชัยเพราะลุงแกใช้ชีวิตแบบประหยัดมากๆคือไม่มีการใช้น้ำประปาเลยก็ว่าได้ เวลาขับถ่ายก็จะขับถ่ายใส่ถุงแล้วมัดเอาไว้อาหารที่ทานเข้าไป ก็คล้ายกับว่าจะเป็นของเสียเพราะเก็บไว้กินหลายๆมื้อ คุณทีได้พาร่างของลุงชัยออกมาในวันนั้นเลยแล้วในวันต่อมาเธอก็ติดต่อไปหาทนายเพื่อให้เขาเข้ามาดำเนินการเรื่องบ้านของลุงชัยต่อ พร้อมกับกำชับว่าหากเข้าไปภายในบ้านเนี่ยก็ให้เตรียมไฟฉายติดไม้ติดมือไปด้วยเพราะบรรยากาศภายในบ้านมันมืดมาก ช่วงเช้าของวันนั้นคุณทีก็วุ่นอยู่กับการนำศพของลุงชัยไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัด พอตกบ่ายทนายก็โทรเข้ามาหาคุณทีแล้วก็บอกว่าภายในบ้านลุงชัยมันไม่ได้มืดเหมือนกับที่คุณทีบอกเขาเอาไว้ไม่เห็นจำเป็นจะต้องใช้ไฟฉายตามที่บอกเลยสักนิด ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกมากๆนะครับเพราะคุณทีจำได้ว่าตอนที่เธอเข้าไปมันมืดจนแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย เมื่อเธอย้อนกลับมาถามคนแถวบ้านลุงชัยว่าทำไมถึงปล่อยให้ผ่านมาได้ถึง4วันเพราะปกติผ่านไป2วันศพมันก็น่าจะเริ่มส่งกลิ่นแล้วคนแถวนั้นจึงบอกว่าลุงชัยเก็บขยะไว้เต็มบ้านไปหมด2วันแรกจึงคิดว่าเป็นกลิ่นขยะหรือกลิ่นหนูตายจนกระทั่งวันที่3ก็เริ่มเอะใจ แต่ที่ยังไม่มีใครโทรแจ้งตำรวจก็เป็นเพราะว่าคนแถวนั้นเห็นลุงชัยยืนอยู่ระเบียงแล้วมองลงมาข้างล่างทุกวัน จนกระทั่งวันที่4กลิ่นมันก็เริ่มแรงขึ้น จนต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบพื้นที่ดู นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านบางคน ที่ได้ยินเสียงลุงชัยเล็ดลอดออกมาตอนที่เดินผ่านหน้าบ้าน และนั่นก็คือสิ่งที่คนแถวนั้นเจอ แต่สิ่งที่หดหู่ที่สุดนั่นก็คือ งานศพของลุงชัย มีญาติมาร่วมงานเพียงแค่3คนเท่านั้นโดยจะประกอบไปด้วยคุณแม่ของคุณที คุณทีแล้วก็น้องอีก1คน หลังจากงานศพลุงชัยผ่านพ้นไป คุณทีก็เข้ามาเคลียร์เรื่องตึกที่ลุงชัยอยู่ ก่อนที่จะได้ทราบว่าตึกหลังนี้ลุงชัยซื้อมันด้วยเงินสดมูลค่ากว่า 1,900,000 บาทแถมยังมีเงินในบัญชีแกเหลืออีกอยู่ประมาณ 2-3 แสนนั่นแปลว่าลุงแกมีทรัพย์สินติดตัวประมาณ2 ล้านกว่าๆเลยก็ว่าได้ โดยความที่ตอนนั้นทางบ้านคุณทีเองก็ต้องดูแลคุณยายที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง และจำเป็นต้องใช้เงินในการดูแลเป็นจำนวนมาก แล้วอยู่ๆลุงชัยแกก็มาเสียชีวิตลง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากลุงชัยจึงถูกนำมาใช้ในการดูแลคุณยายต่อแถมเรื่องที่น่าประหลาดใจอีกเรื่องนั่นก็คือคุณหมอได้แจ้งกับพวกเขาว่าลุงชัยแกเสียชีวิตในวันที่ 24 พฤษภาคม ซึ่งมันเป็นวันเดียวกับที่คุณยายลุกและตะโกนว่าลุงชัยมาหาที่บ้านนั่นแหละครับ ภายหลังต่อมาทุกคนในครอบครัวก็มานั่งคุยกัน หลังจากที่เคลียร์ของในตึกออกจนหมด แล้วทำการทาสีใหม่ ว่าจะเอายังไงกันต่อกับตึกนี้ดีหากจะขายก็ไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมเพราะคนในแถบนั้นก็รู้หมดแล้วว่าเคยเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่จะได้ข้อสรุปว่าพวกเขาจะเลี้ยงพระทำบุญบ้าน ซึ่งวันที่เลี้ยงพระเนี่ยมันก็เป็นวันแรกที่คุณทีกลับไปที่บ้านหลังนั้นหลังจากที่เธอได้เข้าไปชี้ศพของลุงชัย โดยวันนั้นคุณทีก็สังเกตเห็นว่า ตึกแห่งนี้เคยทำเป็นห้องเช่ามาก่อน เพราะชั้น3ถูกแบ่งออกเป็น2ห้อง แล้วก็มีมิเตอร์ไฟติดอยู่ที่หน้าห้อง ส่วนที่ชั้น2ก็ถูกแบ่งออกเป็น5ห้อง แล้วก็มีมิเตอร์ไฟติดอยู่เหมือนกับชั้น3ส่วนชั้น1ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆ และหากจะกั้นห้องก็สามารถทำได้อีกตั้ง5ห้องเลยทีเดียว หลังจากที่ทำบุญบ้านเสร็จ จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาติดต่อกับพวกเขา แล้วบอกว่าจะขอซื้อตึกหลังนี้ ซึ่งตอนนั้นคุณทีก็ถามไปทันทีนะครับ ว่าพี่รู้ใช่ไหมคะ ว่าเคยเกิดอะไรขึ้นที่ตึกแห่งนี้ ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะบอกว่าเธอรู้ดี เพราะบ้านของเธออยู่ถัดออกไปอีก3หลัง โดยเธอก็กะว่าจะซื้อไว้ปล่อยเช่านั่นแหละ ในตอนนั้นคุณทีเสนอขายไปในราคา 1,500,000 บาท แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ต่อรองว่าจะซื้อในราคา 1,300,000 ซึ่งที่บ้านของคุณทีก็ยินยอมที่จะขายในราคานั้นนะครับ เพราะไม่สามารถทำอะไรกับตึกแห่งนี้ได้อีกแล้ว และในปัจจุบันคุณทีก็บอกว่าตึกหลังนี้เนี่ยก็ยังถูกทำเป็นห้องเช่าอยู่นะครับ ย้อนกลับไปในตอนที่คุณทีถูกน้ำเหลืองกระเด็นใส่ทั่วตัว ตอนแรกเธอก็คิดว่าตัวเองใจแข็งพอ เมื่อลงมาข้างล่างก็ขอข้างบ้านเข้าไปอาบน้ำสระผม พอกลับมาถึงบ้านก็ใช้ชีวิตตามปกติ จนกระทั่งถึงช่วงที่เธอนอน พอคุณทีหลับตาเท่านั้นแหละครับ คุณทีใช้คำว่าโลกที่3แทรกเข้ามาในทันที คือครบทั้งรูปรสกลิ่นเสียงจนนอนไม่ได้เลยทีเดียว ตอนนอนก็ได้ยินเสียงคนคุยกันแล้วก็เสียงคนย่ำเท้าตลอดเวลา ซึ่งเสียงที่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับเสียงปกตินะครับ แต่มันดังแทรกเข้ามาในโสตประสาทแล้วก้องอยู่ในหัวของเธอ จนผ่านมาได้ประมาณ3คืน โดยความที่คุณทีไม่ได้หลับไม่ได้นอน เธอก็เลยตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับคุณแม่ว่าทนไม่ไหวแล้ว ในตอนนั้นคุณแม่ก็พาเธอไปหลายวัดเลยนะครับ พอไปที่วัดแรกก็มีการทำพิธี เอาสายสิญจน์มาพันรอบหัวแล้วก็รดน้ำมนต์ให้ พอกลับมาบ้านก็ยังไม่หาย ซึ่งคุณทีเธอก็ทนอยู่ได้ประมาณ2วัน ก่อนที่คุณแม่จะพาไปอีกวัด แล้วพระท่านก็ทำพิธีให้เหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่หาย จนถึงวัดที่3มันก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น และเมื่อผ่านไปได้ประมาณ1สัปดาห์ คุณทีก็ทนไม่ไหวเลยต้องคลานเข้าไปหาคุณแม่ พร้อมกับกราบเท้าแล้วเอ่ยขึ้นมาว่า แม่คะ เรียกขวัญให้หนูหน่อย แม่ของคุณทีก็เลยหันมาหัวเราะแล้วบอกว่า ไปตั้ง3วัดแล้วก็ยังไม่หาย ถ้าให้แม่เรียกมันจะหายอยู่เหรอ ในตอนนั้นไม่รู้ว่าคุณทีคิดอะไรอยู่นะครับที่ทำให้เธอยืนยันเสียงแข็งกลับไปว่าต้องเป็นคุณแม่นี่แหละที่จะต้องทำไม่งั้นหนูต้องตายแน่ๆคุณแม่ก็เลยดึงคุณทีเข้าไปกอดพร้อมกับลูบหัวแล้วบอกว่าขวัญเอ๋ยขวัญมานะลูก แล้วเรื่องแปลกๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเธอมาเป็นสัปดาห์มันก็หายไปเป็นปลิดทิ้งนับตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา แต่ทว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่หายไปนั่นก็คือ การเห็นผีของคุณทีนั่นเองครับ เมื่อเรื่องทุกอย่างจบลง คุณทีกับคุณแม่ก็ใช้เงินที่ได้มาจากลุงชัยเลี้ยงดูคุณยาย จนเวลาผ่านไป5 ปีทางบ้านก็เริ่มประสบปัญหาทางการเงินอีกครั้ง ส่วนอาการของคุณยายก็เริ่มที่จะทรุดหนักลง และต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อ โดยอาการของคุณยายมันก็แย่ชนิดที่ว่าต้องสอดท่อช่วยหายใจเลยนะครับ จนกระทั่งรักษากันมาได้สักระยะหนึ่ง คุณหมอก็บอกกับพวกเขาว่าต้องทำใจ แต่คุณแม่ก็ยังรับไม่ได้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ท่านจึงเดินถือธูปออกไปปักตรงที่กลางแจ้งแล้วอธิษฐานขอให้คุณยายอยู่ต่อได้อีก3 ปีซึ่งคุณทีก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ฝืนธรรมชาติมากๆถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ ในเช้าวันรุ่งขึ้นทางโรงพยาบาลก็โทรมาแจ้งว่าได้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วให้มารับตัวคุณยายกลับบ้านได้เลย แล้วหลังจากที่คุณยายกลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน พวกเขาก็พยายามประคับประคองท่านให้อยู่กับพวกเขามาได้ประมาณครึ่งปี ก่อนที่คุณยายจะอาการกำเริบอีกครั้งแล้วต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลซึ่งคุณแม่ก็ไม่ยอมให้ท่านนอนอยู่ที่ห้องผู้ป่วยรวมนะครับ แต่ทว่าในครั้งนี้ห้องพิเศษมันดันไม่ว่างคุณยายจึงต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่ห้องผู้ป่วยรวมจึงส่งผลให้ญาติๆไม่สามารถเข้าไปนอนเฝ้าได้ ในเช้าวันต่อมาทางโรงพยาบาลก็โทรมาแจ้งว่าอาการของคุณยายทรุดหนัก จนต้องส่งตัวท่านไปอยู่ที่ห้อง CCU เพื่อเฝ้าระวังและดูแลอาการอย่างใกล้ชิด ซึ่งห้องนี้มันก็จะเป็นห้องกระจกนะครับแต่ไม่ได้มีพวกท่อต่อพ่วงต่างๆและเมื่อไปถึงที่โรงพยาบาลคุณทีก็ถามกับพยาบาลว่าอาการของคุณยายเป็นยังไงบ้าง จึงได้ทราบจากพยาบาลว่าตัวคุณยายเองได้จับหัวพยาบาลคนหนึ่งฟาดกับเตียงพร้อมทั้งส่งเสียงกรีดร้องอาละวาดซึ่งคุณทีก็บอกว่ามันผิดปกติมากๆเพราะคุณยายท่านเคยเป็นครูมาก่อน ดังนั้นท่านจะไม่พูดคำหยาบหรือมีพฤติกรรมแบบนี้และพอทุกคนเข้าไปหาคุณยายในห้องก็คล้ายกับว่าท่านจะจำใครไม่ได้เลย แล้วก็เอาแต่พูดว่ามึงรู้ไหม ว่าพวกมันกำลังจะวางยากูไอ้พวกใส่ชุดขาวๆทั้งหลายเนี่ยซึ่งทุกคนที่ได้ยินก็ได้แต่ยืนงงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังจากผ่านมาได้2 วัน พยาบาลก็รับมือกับคุณยายไม่ไหว แล้วเสนอให้นำตัวผู้ป่วยกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้เลย พวกคุณทีจึงทำเรื่องนำตัวคุณยายกลับมาดูอาการต่อที่บ้าน ก่อนที่จะได้ทราบว่า คุณยายไม่ได้ทานยาตามที่หมอสั่งสักชนิด และเมื่อกลับมาอยู่ที่บ้านอาการของคุณยายก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย และทุกครั้งที่แกโวยวายแกก็มักจะตะโกนว่ากูหิว นอกจากนี้สิ่งที่แปลกมากๆในตอนนั้นก็คือ คุณยายทานข้าวได้เยอะมากๆ เรียกได้ว่ากินข้าวหมดกันเป็นหม้อเลยทีเดียว หลังจากที่กลับออกมาจากโรงพยาบาลในวันนั้น คุณยายท่านก็ไม่ได้เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่ออีกเลย ทั้งๆที่คุณยายมีโรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวาน และต้องมีการตรวจวัดน้ำตาลในเลือดเป็นประจำ และเมื่อพวกเขาพาคุณยายไปตรวจวัดน้ำตาลในเลือด ก็พบว่าน้ำตาลมันสูงถึง500จนเครื่องต้องส่งเสียงเตือนออกมา แต่ตัวคุณยายกลับไม่มีอาการข้างเคียงใดๆให้เห็น ในช่วงนั้นทุกคนในบ้านก็ผลัดกันเฝ้าคุณยาย และสังเกตเห็นได้ว่าตอนกลางวันท่านจะหลับ แต่ตอนกลางคืนท่านจะไม่นอน และมักจะพูดประโยคเดิมซ้ำๆว่า พวกมึงรู้ไหม กูเรียกพวกของกูมาอยู่ข้างหลังพวกมึง หน้าขาวๆ ซึ่งการกระทำดังกล่าวมันก็ทำให้คนในบ้านรู้สึกกลัวนะครับ จนคุณแม่รับรู้ได้ว่านี่คงจะไม่ใช่คุณยายคนเดิม แม่จึงตัดสินใจเข้าไปถามกับยายตรงๆ ว่ามึงมาทำไม มาสิงร่างแม่กูทำไม ซึ่งร่างของคุณยายก็ตอบกลับมานะครับ ว่าจิตมันอ่อน แล้วมึงก็เลี้ยงกูดีดี กูเนี่ยได้กินอิ่มท้องทุกมื้อเลย ในตอนนั้นที่บ้านคุณทีก็พยายามนิมนต์พระมาฉันเพลที่บ้าน แล้วพาคุณยายถวายสังฆทานทุกอาทิตย์ แต่คุณยายก็ตะโกนด่าพระว่า มึงมาแดกข้าวบ้านกูทำไม จนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวคุณทีแยกตัวออกมาอยู่บ้านอีกหลัง แล้วไม่ค่อยได้แวะเข้าไปเยี่ยมที่บ้าน จึงทำให้มีแต่คุณแม่กับน้องที่คอยดูแลคุณยาย แล้วในวันหนึ่งที่คุณทีแวะกลับบ้านไป คุณยายก็มีท่าทีว่าจะจำเธอไม่ได้ และคล้ายกับว่าคุณยายจะจำได้แต่คนที่เคยให้ข้าวให้น้ำกับแก ในตอนนั้นเธอก็เข้าไปปรึกษากับคนภายในบ้านนะครับ ว่าถ้าหากทางทำไม่ได้ งั้นลองเอาหมอผีมาไหม ซึ่งทุกคนก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับ และระหว่างที่กระซิบกระซาบกันอยู่นั้น พอหันไปมองทางคุณยายพวกเขาก็ต้องผงะ เมื่อเห็นว่าคุณยายหันมาจ้องมองพวกเขา แล้วในตาของคุณยายก็มีแต่สีขาว พร้อมกับยิ้มอยู่ที่มุมปากอย่างมีเลสไนย จนทุกคนก็ตกใจแล้วถามกันว่า นี่เขาได้ยินที่พวกเราพูดกันเหรอ เรากระซิบกันเบามากๆแล้วนะเมื่อกี้ ถัดจากนั้นต่อมาอีก2 วัน คุณทีก็ได้ไปติดต่อหมอผีท่านหนึ่งให้เข้ามาภายในบ้าน โดยหมอผีคนนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ของเธอนะครับที่คุณทีเคยให้เขาช่วยนู่นช่วยนี่มาโดยตลอด แล้วพอหมอผีเข้าไปพบกับคุณยาย ในตาของยายก็เปลี่ยนกลับเป็นสีดำและพูดจาดีเหมือนกับเป็นคุณยายตัวจริงๆซึ่งหลังจากที่เห็นแบบนั้นหมอผีเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ เขาจึงผูกสายสิญจน์ให้กับคุณยายพร้อมกับมอบน้ำมนต์ไว้ให้ที่บ้าน แล้วกำชับว่าหากคุณยายมีอาการแปลกๆอีกก็ให้เอาน้ำมนต์ใส่อาหารให้ท่านทาน ก่อนที่หมอผีจะพาคุณทีเดินออกมาที่หน้าบ้าน แล้วก็บอกกับเธอประมาณว่า รู้ไหม ว่าของแบบนี้มันแฝงตัวมาได้ แล้วมันก็แอบซ่อนได้อีกด้วยเพราะมันมาพร้อมกับจิตคุณยาย ในเช้าวันต่อมาอาการเดิมของคุณยายก็กลับมาอีกครั้งพร้อมกับสายสิญจน์ที่หายไป และเมื่อคุณทีเห็นแบบนั้นเธอก็ถามว่าสายสิญจน์หายไปไหน แต่คุณยายกลับบอกว่ากูกินมันเข้าไปแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมันก็ดำเนินอยู่เรื่อยมาจนกระทั่งในที่สุดอยู่มาวันหนึ่ง จู่ๆคุณยายก็ลุกขึ้นมาแล้วพูดว่า กูจะไปแล้วขอกูกินอีกมื้อหนึ่งซึ่งวันที่คุณยายพูดประโยคนี้มันเป็นวันครบรอบ3 ปีที่คุณแม่อธิษฐานเอาไว้ โดยที่ร่างกายของคุณยายในตอนนั้นทั้งๆที่ท่านทานของต่างๆเข้าไปมากมายแต่รูปร่างก็ยังผอมบางมีแต่หนังหุ้มกระดูก และตอนนั้นสิ่งที่คุณยายพูดกับคุณแม่ก็คือ กูพูดกับมึงดีๆกูขอกินอีกมื้อหนึ่งขอแบบอิ่มๆแล้วกูจะไป ก่อนที่คุณแม่จะไปเตรียมอาหารมาให้ แล้วก็บอกกับคุณยายว่าเอากิน กินแล้วจะไปจริงๆใช่ไหม ซึ่งคุณยายท่านก็ตอบกลับมาสั้นๆแค่ว่าใช่ แล้วหลังจากนั้นถัดมาอีก1 วันคุณยายท่านก็กลับมาเป็นปกติ กลับมาน่ารักและเป็นคุณยายคนเดิมอยู่ได้ประมาณ1 อาทิตย์ ก่อนที่ท่านจะอาการทรุดหนักจนต้องส่งตัวเข้าห้อง ICU แล้วท่านก็จากโลกนี้ไปอย่างสงบ ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณทีแล้วสิ่งที่ชวนให้ผมขนลุกก็คือตอนท้ายของเรื่องนี่แหละครับ และส่วนตัวผมเองก็มองว่าการที่แม่ของคุณทีไปจุดธูปอธิษฐานขอให้คุณยายมีชีวิตต่อ มันอาจจะไปเรียกให้วิญญาณเล่ร่อนหรือสัมภเวสีที่อยู่ในโรงพยาบาล เข้ามาสิงสู่ร่างของคุณยายที่กำลังป่วยหนัก อีกทั้งคนที่ป่วยหนักเนี่ยเขาว่ากันว่าสภาพจิตใจตอนนั้นมันจะไม่แข็งแรงตามร่างกาย มันจึงอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณยายฟื้นกลับมาอยู่ได้หลายปีแต่ทว่าก็ฟื้นกลับมาได้แค่ร่างกายนะครับเพราะจิตใจข้างในถูกบางสิ่งบางอย่างแฝงตัวอยู่ในนั้น และสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากๆในเรื่องนี้ก็คือ ความรักของผู้เป็นแม่นี่แหละครับ คือคุณยายในฐานะแม่ของลุงชัย ไม่ว่าลูกตัวเองจะดีจะร้ายยังไง ท่านก็ยังคงรักและเป็นห่วงเป็นใยเสมอ เขาถึงว่ากันว่าความรักของบุพการีเนี่ย เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ และสาเหตุที่คุณทีหายจากอาการแปลกๆได้ ก็มาจากพระในบ้านนั่นก็คือคุณแม่ของเธอนั่นเอง แล้วไม่ทราบว่าท่านผู้ชมล่ะครับ ฟังเรื่องนี้จบแล้วได้แง่คิดอะไรกันบ้าง ยังไงก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ